ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ได้รับความสนใจจากชาวไทยมากเป็นพิเศษ กลุ่มนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มนักศึกษาต่างชื่นชอบบรรยากาศ และวัฒนธรรมหลายอย่างของชาวญี่ปุ่น สำหรับเกตวดี อดีตนักศึกษาที่ผันตัวมาเป็นอาจารย์และใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นมามากกว่า สิบ ปีแล้ว ได้นำเรื่องราวที่พบเจอมาแบ่งปันในคอลัมน์ส่วนตัวของเว็บไซต์มารุมุระอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเกตวดีตีพิมพ์หนังสือของตัวเองในชื่อ Japan Gossip เมาท์ญี่ปุ่นให้คุณยิ้ม เรื่องราวที่น่าสนใจในการเดินทางไปต่างประเทศส่วนหนึ่งย่อมมีเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมต่างแดน ซึ่งญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ชาวไทยต้องเจอภาวะกึ่งบังคับ ต้องปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ที่แตกต่างจากสิ่งที่คุ้นเคย โดยเรื่องราวเหล่านี้มีความน่าสนใจสำหรับการเดินทางไปต่างประเทศ และเมื่อถูกนำมาเล่าจากมุมมองของผู้ที่สัมผัสประสบการณ์อย่างเข้มข้น ย่อมมีรสชาติมากกว่าเดิม
ตัวเองไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมานานนะคะ แปด ปี ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาเล่าให้คนไทยฟังในมุมสนุกๆ เช่นคนญี่ปุ่นเขาทานข้าวยังไง เขาเข้าห้องน้ำกันยังไง เขาอาบน้ำกันยังไง
หนังสือเล่มนี้ยังอัดแน่นไปด้วยเรื่องเล่าเมาส์ชาวญี่ปุ่นในมุมมองน่ารักน่ารัก พาผู้อ่านไปรู้จักพฤติกรรมหรือลักษณะของคนญี่ปุ่นที่หลายคนอาจยังไม่รู้ หรือถ้ารู้แล้วก็ยังเป็นเรื่องเล่ามุมมองที่ทำให้ผู้อ่านอมยิ้มได้เช่นกัน โดยนายอัดบุญนาค คอลัมนิสต์ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเชื่อว่า Japan Gossip ยังช่วยให้ข้อมูลคนที่วางแผนไปญี่ปุ่นได้ศึกษาก่อนเดินทางอีกด้วย
ความน่าสนใจของ Japan Gossip ก็คือว่ามีกิมมิคเล็กๆของจุดน่าสนใจของญี่ปุ่นต่างๆ ที่บางทีคนไทยไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ หรือจะเป็นว่าคนญี่ปุ่นปฏิบัติเป็น วิถีชีวิตประจำวันธรรมดา แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เอ๊ะพอมาดูในมุมมองของคนไทยแล้วมันแปลกแล้วก็น่ารักดี แล้วก็มีบางเรื่องที่ว่าเออถ้าเรารู้ไว้เนี่ยเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่ารู้จักกับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถจะใช้ความรู้เหล่านี้ในการที่จะทำให้เราไม่รู้สึกเปิ่นหรือว่าไปทำอะไรที่ดูไม่เข้ากับวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้
นอกจากเรื่องเล่าเมาส์ชาวญี่ปุ่นแล้ว เกตวดียังให้ความเห็นว่า ชาวไทยยังสามารถนำจุดเด่นบางอย่างของชาวญี่ปุ่นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพยายามมองว่ามองตัวเองเป็นต้นเหตุเป็นหลักว่าเราสร้างปัญหาให้คนอื่นหรือเปล่า เช่นอยู่ในรถไฟเรายืนเกะกะคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าคนอื่นมาเหยียบเท้าเรา เขาจะไม่โทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น แต่เขาจะมองว่าเราอะผิดหรือเปล่า แล้วเราก็จะเป็นคนฝ่ายขอโทษแม้ว่าเราเป็นคนโดนเหยียบเท้าก็ตามว่าขอโทษที่เท้าฉันไปยืนเกะกะทางของคุณนะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เกดอยากให้ทุกคนแทนที่จะบอกว่าเฮ้ย นาย เอ ไม่ดีนาย บี ไม่ดีเนี่ยกลับมามองตัวเองก่อนไหมว่าเราผิดตรงไหนแล้วเราแก้ตรงไหนได้หรือเปล่า
จากคำบอกเล่าของนักอ่านและตัวผู้เขียนเอง เชื่อว่าหนังสือ Japan Gossip จะช่วยสร้างรอยยิ้มและให้ข้อมูลนักอ่านที่อยากรู้จักญี่ปุ่นในมุมมองใหม่ๆได้เป็นอย่างดี